สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และกับผมเอมนะครับ AimTalk วันนี้เราจะลองทำการมาตีเส้นบน หุ้นหรือสต็อกนะครับบางตัวที่รู้สึกว่ากำลังมานะครับณตอนนี้เพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้ลองวิชา นะวันนี้เราจะมาลองดู Intel นะครับ นี่ Intel นะครับก็เป็นบริษัทที่ผลิตชิปชื่อดังนะครับ ที่เป็นคู่แข่งของ AMD นะครับ เราจะมาทำการลองนำมาตีเส้นดูนะครับคำๆก่อนอื่นนะครับ เราก็จะพยายามซูมเอาออกมานะฮะ โดยที่ indicator ที่เราจะใช้เนี่ยมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับ อย่างแรกคือ RSI นะครับ Relative Strength Index เป็นค่าที่เอาไว้ใช้บอกว่าตอนไหนมีการซื้อขายระดับที่โดยประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างสีแดงๆตรงนี้เรียกว่า overbought นะครับ หมายถึง มีการซื้อขายมาก มากเกินไปนะครับ หรือตรงสีฟ้าๆนี่คือเขตที่เรียกว่า oversold นะครับ มีการขายมากเกินไป นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 นะครับ คือ MACD นะครับ MACD ก็ moving average something นะครับจำชื่อไม่ได้แล้วนะ MACD นี่จะเป็นการบอก เส้นค่าที่ใช้ดูว่าตรงไหนเป็นจุดเปลี่ยนของเทรนด์นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้นี่เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนเทรนด์ของการเป็น bullish to เป็น bearish นะครับ bullish ก็คือขาขึ้น bearish ก็ขาลงนะฮะโดยประมาณ เราก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ย stock market ก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ cycle ของเขา อย่างตรงนี้ฮะ จุดตรงนี้ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะดูจากกราฟข้างบนนี้จะเห็นว่านี่ขาขึ้นมันจะ ดีดไปเลยนะฮะ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่เขา overbought นะครับ แต่ก็ยังมีการซื้อขายขึ้นอีก ผมไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไร อาจจะเรียกว่าลากเป็น bull trap หรืออะไรสักอย่าง นะครับ แล้วก็มีการเทขายนี่ลงมา เห็นไหมฮะว่านี่ช่วงนี้ พอขาตัดลงมาปุ๊บนี่อาจจะเป็นช่วงสั้นๆนะตัดสั้นมากๆเลยตัดปุ๊บ แล้วก็ พอตัดปุ๊บเนี่ยก็จะมีการเทขายอย่างใหญ่ ตรงนั้นก็อาจจะมีข่าวอะไรที่เป็นข่าวร้ายหรือข่าวที่สามารถ move stock market ได้นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะโดยประมาณนี้ หลายๆ ครั้งให้เห็นนะครับ อาจจะไม่ตรงบ้างนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ก็คือเทคนิคที่ช่วยในการ ทำให้เราตัดสินใจได้อย่างหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปของเรา อยู่ข้างในนะครับเส้นสีฟ้าเส้นนี้ฮะเรียกว่า moving average exponential นะครับ moving average exponential นี่คืออะไร คือค่าเฉลี่ยของราคาหุ้นตัวนั้นๆนะครับผม อย่างที่ผมใช้นี่เป็นค่าเฉลี่ย 15 วันทำการนะครับ จะเห็นข้างบนนี้เขียนไว้ นี่ 15 0 แล้วก็ข้างล่างจะเป็นเส้นสีเขียว เส้นสีเขียวเป็น simple moving average ก็คล้ายๆกันฮะ แต่ว่าความถี่มันจะน้อยกว่า อย่างที่ผมเซตไว้นี่คือ 180 วัน ประมาณครึ่งปีนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด จะเห็นได้ว่า หุ้นเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงล้ออยู่กับ เส้นสีเขียวๆนี่บ่อยๆนะครับเขาจะลงมาตัด ถ้าพูดผิดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ มือใหม่หัดพูด <laughs> อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นว่าเป็นการ ศึกษาหุ้นตัวนี้นะครับผมต่อไป ทีนี้เราต้องมาเริ่มรู้จักกับ support line นะครับ support line ก็คือ การที่สมมุติว่าเนี่ยหุ้นมันขึ้นไปใช่ไหม เราอยากรู้ว่าหุ้นเนี่ย มันจะมีโอกาสตกมาได้ต่ำที่สุด ในช่วงเวลาประมาณช่วงนั้นๆเนี่ยได้ที่ตำแหน่ง ตรงไหนนะครับผมก็ให้สังเกตเอา จากค่าที่เนี่ยเราเห็นบ่อยๆนะครับว่ามัน มาสัมผัส บ่อยๆ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถามว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็น support line นะครับ support line ก็พอเราตีเส้นเนี่ย เราเห็นมันขึ้นมาแล้วมันก็ลง แล้วมันก็มาตัดเส้นนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ลงก็มาแตะที่เส้นนี้ แตะที่เส้นนี้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะเรียกมันว่า support line นะฮะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเรียกว่าจำชื่อไม่ได้เราเรียกข้างบนอ่ะ <laughs> เป็นที่แตะข้างบนนะครับผม เขาจะสามารถสูงขึ้นไปได้สูงสุด ที่ณตำแหน่งใด นะครับ ในณเวลาใกล้ ๆ นั้นนะครับ มันก็จะมี อย่างที่ตรงนี้นะครับผม มันไม่ค่อยจะชัดเจนว่าจะเป็นตรงไหนนะฮะ เพราะว่าเขาก็ได้ขึ้น เลยเส้นนี้มาแล้ว เนี่ยเส้นเนี้ย นึกออกไหม นะครับ เพราะว่าเขาเลยตรงเส้นตรงนี้มาแล้ว แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปแล้วลงมาพัก ที่เส้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็น เส้นนี้จะกลายเป็นเส้น support เส้นใหม่ นะฮะถ้าตัวหุ้นตัวนี้เนี่ยหุ้น Intel เนี่ยเขาสามารถขึ้นไปแล้วก็ ลงมาพักตรงนี้ได้นะครับถามว่าเป็นข้อดีไหมคือเป็นข้อดีนะฮะสำหรับคนที่ เล็งที่อยากจะเข้าหุ้น Intel นะฮะก็สามารถดูในช่วงที่หุ้นลงมาพักตัวได้ เพราะว่าเขาอาจจะมีการขึ้นต่อหรือว่า จะ ลงกลับมานี่ครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับ คือ Trend Line Trend Line ก็ จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้บอกนะครับว่าหุ้นตัวนี้กำลังขึ้นหรือกำลังอยู่ในขาขึ้นหรือขาลง นะครับ เราสามารถลากได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับหุ้น Intel เนี่ยมีการลงมาสักพักแล้ว การลงมาแล้วสักพักหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าที่เราเห็นเนี่ย ตรงนี้ครับจากจุดที่เขาเคยอยู่จุดสูงที่สุด แล้วเขาย่อลงมา แล้วเขาก็กลับขึ้นไป แล้วก็ย่อกลับขึ้นไปเรียกว่า lower high นะครับ lower high ก็คือจุดที่สูงสุดที่ต่ำลงมาหน่อย นะครับ แล้วก็มีการทำ pattern อย่างเงี้ย หลายครั้งแล้ว และทีนี้ครั้งนี้เนี่ยเป็นการ break ขึ้นมา break point จุดตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆครับ ถ้าเกิดว่าเขา break trend line ที่เคยลงเนี่ยเขาเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้ปุ๊บ มันมีโอกาสสูงมากๆที่ หุ้นตัวนั้นๆเนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางในการเดินทางของทิศทางของหุ้นนะครับ ก็คือเป็นขาขึ้นแทน นะอาจจะเป็น sideway หรือเป็นขาขึ้น แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนเบรกเนี่ยเขาจะขึ้นแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราลากเส้น ขึ้นไปเนี่ยจุดที่ต่ำสุดของจุดพักแรกมาจนถึงจุดที่เขาเบรกเนี่ยเขาจะเห็นได้ว่ามันขึ้นมาแล้ว 15.63% หมายความว่าเราต้องถามก่อนว่าเขายังมีแรงที่สามารถส่ง ขึ้นไปให้พุ่งทะยานขึ้นไปได้อีกไหมนะครับ ถามว่าตรงนี้เราดูจากอะไรนะครับผมก็สามารถดูได้จากข้างล่างเช่นเคยนะครับ ตรงนี้มันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ oversold นะครับ หมายถึงมีการขายมาสักพักหนึ่งแล้วฮะ ถ้าติดตามข่าวของ Intel เนี่ยถ้าเล่นสายข่าวด้วยเนี่ย ก็จะรู้ว่า Intel นี่โดนตีโดยชิปของ Apple ตัวใหม่นะครับ หรือ M1 นะครับ แล้วก็ AMD เองก็ มีชิปที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพที่ดีมากๆ แล้วก็มาตีตลาดในช่วงนี้นะครับ Intel ก็เลยถูกล้อประมาณว่า โอ้ เป็นชิปเก่าที่มันกากๆ ที่แบบว่าล้าหลังไปแล้วนะครับ ไม่สามารถสู้กับชิปรุ่นใหม่ๆได้นะครับ ก็เลยเป็นช่วงที่ถูกเทขายมาเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ถ้าเราดูดีๆนะครับ มันจะเหมือนว่าไอ้ตัวเส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะค่อยๆกลับมานะครับ เริ่มตัดกับเส้นตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นว่า มันจะเป็นการที่เปลี่ยน เทรนด์นะครับ จากขาลงเป็นขาขึ้น ซึ่งอย่างที่เห็นฮะ เราจะเริ่มเห็นสีเขียวเนี่ยแท่งสองแท่ง แปลว่าอะไร แปลว่ามันเริ่มจะขึ้นแล้วฮะ เริ่มจะขึ้นแล้วมันก็กำลังจะดีดขึ้น และตรงนี้เองจุดตรงนี้เองนะครับ ก็บวกผนวกกับว่า มีข่าวว่า Intel จะเปลี่ยน CEO นะครับ และ CEO คนใหม่เนี่ยเขาจะจ้าง Third Party ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้บริษัท Intel เนี่ยไปไกลขึ้นอีกนะฮะ ก็นับว่าเป็นข่าวที่ดีวงเล็บดีมากๆ แท่งสีเขียวเนี่ยดีดขึ้นมาเลยนะ2วันนี้คือมีการอัตราการซื้อขายที่สูงมากๆ ดูจาก volume นี่ครับสีน้ำเงินข้างหลังเนี่ย volume นี่ดีดขึ้นมาเลยนะคือทุกคนเห็นดีด้วยนะครับกับการเปลี่ยน CEO นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าตลกเช่นกัน หุ้นเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาจาก break trend line เนี่ยมาที่เส้นนี้ได้นะครับ ซึ่งจะมีค่าโดยประมาณ 14%นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรา เล็งเห็นโอกาสในช่วงนี้นะครับ ว่าเขาขึ้นมาแล้ว เราสามารถจะได้ 14%ภายในวันเดียวนะฮะ ให้ผมทายในตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นมาปุ๊บอาจจะลงมาที่ประมาณเส้นนี้ จะเห็นว่าเส้นนี้นะครับเนี่ยเส้นสีเทาๆเนี่ย มันมีหลายๆหลาย ๆ ครั้งที่ ถูกแตะบ่อยๆนะครับ ก็อาจจะเดาไว้ว่าเขาอาจจะมาพักที่เส้นนี้ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ previous top นะฮะก็คือตรงนี้นะครับ จากนี้นะครับเราก็จะเห็น Intel ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงที่ล้อไปกับ เทรนที่ผมวาดหรือไม่ อันนี้ก็ต้องลองติดตามกันชมต่อไปนะครับสำหรับใครที่สนใจหุ้น Intel ช่วงตรง ระยะประมาณเส้นนี้นะครับ เส้น 57 เหรียญ 58 เหรียญเนี่ย จะเป็นจุด ที่ Intel สามารถพักตัวก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไป 69.29 ดอลลาร์นะครับ ก็น่าสนใจนะฮะ เพิ่งกลับมาเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ Think or Swim อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้กันอีกนิดนึงนะครับ อันนี้คือออกมา ทำวิเคราะห์เล่นๆนะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อมากครับ ไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่อยากให้รู้ว่าตรงนี้มันอาจจะมีแนวทางที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ